สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอมจะพาไปชมความสวยงามของประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ รูปต่างๆนี้นะคะจะเป็นรูปที่ตอนแอมไปฮันนีมูนกับสามีนะคะ ก็คือมันเป็นรูปนานมาแล้วก็เลยตอนซึ่งตอนนั้นไม่ได้อัดวิดีโอนะคะ ถ่ายเฉพาะรูปก็เลยก็เลยจะไม่มีวิดีโอนะคะ ก็จะมีแอมก็จะทำเป็นรูปรวมๆมาให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น บ่อน้ำร้อนนะคะ ก็คือเป็น เป็นบ่อน้ำร้อนที่มาจากใต้ดินนะคะ จะมีพวกโคลนพอกหน้า แล้วก็จะมีน้ำพุร้อนนะคะที่ขึ้นมา ค่ะ ตอนนั้นก็มีโอกาสได้ทำหลายๆอย่างนะคะ ก็เราก็ขึ้นขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปดู ภูเขาน้ำแข็งด้านบนของภูเขาน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ดูแม่น้ำสองสี แล้วก็เราก็ล่องเรือดูดูรอบๆเมืองนะคะ แล้วก็ได้ปีนเขาด้วยค่ะ ได้ปีนเขาด้วย แล้วก็ ก็ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยล่ะค่ะ ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ถ้าใครมีโอกาสไปแอมก็จะแนะนำนะคะ อย่าลืมว่าถ้าเกิดใครไปร้านอาหารนะคะ อย่าลืมสั่งเมนูหอยแมงภู่นะคะ หอยแมงภู่นี่จะเป็นเมนูขึ้นชื่อที่ประเทศเขานะคะ หอยจะตัวใหญ่แล้วก็อร่อยมากค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือเมนูเนื้อแกะนะคะ เนื้อแกะเขาจะเลี้ยงแกะที่โน่นเยอะมาก แล้วก็เขาทำแกะอร่อยค่ะ เมนูขึ้นชื่อของประเทศเขานะคะ อย่าลืมลองนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะแอมก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่รับชมวิดีโอกันนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้แอมด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ